ผม rock and roll พี่พี่ไม่เข้าใจผมหรอก
ต้องโก่งคอร้องเลยทีเดียว
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน
เออ
เพลงนี้
อ่ะ อ่ะ เอาเสียงพอโก่งคอแล้วเสียงเหมือนพี่เสกเนาะ ดูดีนะ
ใช่ครับต้องอย่างนี้ครับไม่งั้น
วิญญาณพิเศษจะเข้าสิงทันที
ไม่งั้นไม่เหมือนพิเศษ
พี่เด็ดอาร์มเขามีพี่เสกเป็นไอดอลนะ
อ่า ครับ
ยังไงนะ ในแง่ไหนนะอาร์ม
ทุกอย่างครับ ก็อย่างที่รู้
เอาเรื่องเรื่องชั่วๆก็เอา
ครับก็อย่างที่ก็อย่างที่รู้กันนะครับพี่เสก
เรื่องของเรื่องคือตอนนี้น้องอาร์มมาติดติดยานำไปก่อนแล้ว
พี่เสกทำอะไรผมทำหมดแหละ
อ๋อโอเค
โอ้โอเคเลย
ติดยานำไปก่อนแล้ว ตอนนี้กำลังจะพังกีตาร์แล้วก็มีเมียเยอะตามมา
อ่า โอ้เอาอย่างหลังได้ไหม ขออย่างหลังอย่างเดียวได้ไหม มีเมียเยอะเนี่ย
พี่เดชน่ะ
โอ้ย
อะไรนะอะไรนะ
เมียเยอะไม่เป็นไรอย่าเมียดุ
เมียเยอะไม่เป็นไรแต่อย่าเมียดุอืม น่าคิด ขอเพลงไหมเนี่ย
อย่ามีเมียดุ
กลุ่มแก๊งสาวๆขอเพลงไหมจ๊ะ สาวๆ สาวๆ ขอเพลงไหม
เราเราเราไม่ได้มาขายของครับขอเพลงได้ครับไม่ไม่เป็นไร
คุณพี่เราขอขอเพลงไหมฮะ ไม่เป็นไร
เหรียญละเก้าสิบเก้าบาทเชิญชม <laughs> ไม่ใช่เหรอ อ่ะ
ป่ะ
เพลงแรกเลย
เพลงแรกเลย
ชาชาดาดาชาชาชาดาดา ชาชาดาดาชาชาชาดาดาใจเธอจนได้ถูกใจเธอจนได้ ก็เธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้ แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรัก ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปากหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิด เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบ มาทำให้เคลิ้มตลอด เดี๋ยวเพ้อไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ชาชาดาดาชาชาชาดาดาชาชาดาดาชาชาชาดาดา ชาชาดาดา
ต้องมีท่าด้วยสิ
ชาชาชาดาดา ชาชาดาดาดา ก็คนมันใจง่าย ก็เลยชอบคนไหนอย่าเลยเธอฉันไว้อย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆว่ารักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดเดี๋ยวเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 จ้าจ้าดาดาดา ทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดเดี๋ยวเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดเดี๋ยวเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง จ้าจ้าดาดา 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 ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตีมือด้วยจ้ะ
เสียงตีมือดังมากเลย
เป็นเสียงพี่แอมนั่งหลบมุมอยู่แล้วแบบตบมือให้อย่างเป็นหน้าม้าน่ะ
พี่มาอยู่ใกล้
ปรบมือให้อย่างเป็นหน้าม้า
ๆ วันนี้วันนี้เราไม่มี list เพลงมานะคะ เพราะฉะนั้นจะเล่นตามที่ทุกคนขอ นี่
ตายเหนือมาก
พูดแบบ
เธอพูดได้อย่างเหนือมากว่าเราจะสามารถได้เล่นได้ทั้งหมด ห้าพันแปดหมื่นสามร้อยเก้าสิบสาม
เพราะว่า
ล้านเพลงแล้วนะพี่ดิด
เรามี YouTube เดี๋ยวเราเปิด YouTube ให้ฟังเลย
เอาล่ะ
นะคะ
เฮ้ย พี่คนนั้นเอาแฟนมาด้วย
อ๋อ
เขาหอบแฟนมาด้วย
ไหนครับ
พัดลม
โอ้ย
ถ้ามีไปให้เราสักคนสักตัว
เป็กกี้บอกว่าเป็กกี้อยากมีแฟนปัจจุบันนี้นางมีแต่ air condition ที่บ้านนางไม่มีแฟนนะ
หมดยุคที่จะมีแฟนแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะ เฮ้ยยังมีอยู่บ้านฉันก็ยังมีแฟนใช่
เอาจริงเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
อ๋อลมพัดตึง
ลมพัดตึง
ไปฟังมาหรือยัง
ยังเลยคุณเจ้
ไปฟังมาหรือยังลมพัดตึงอ่ะ
แต่ไปศึกษาเพลงนี้มา
เพลงอะไรครับ
อะไรนะอะไรสาวผัวเผลอ
โอ้ย
เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา <laughs> อย่าสิ เพียงแค่ศึกษาเท่านั้น
มันได้เลย
รอดหนาจากใจ มันมีความคล้ายกันอยู่นะระหว่างบอสซ่ากับ
มือกีตาร์เราชอบเล่นอะไรที่ตรงข้ามกับหน้าตา
อีสาน ใช่
แน่แน่นอนครับผม
นะ
ดูยีก่งคอพูดกับทุกคนแล้วนะ
โอ้โห พิเศษ
เป็นไก่ล่ะ เพลงอะไรนะต่อไป
โอ้แต่วันนี้ร้อนจริงเนาะ
เพราะมันไม่มีคนขอนะ <laughs> คงจะต้องรันไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
วันวันนี้ขอเป็นเพลงเย็นๆแล้วกันเพราะอากาศมันร้อนแล้ว
พี่แอมบอกว่าเสน่หา
โอ้ยเย็นไปไหมครับพี่อำ <laughs> มันเย็นไปไหมอ่ะ
เอาแต่เวนเลย
มันเวนโพดนะ
เพลงเปิดบ้าน
โอ้โห
อ๋อเปิดม่านเปิดม่าน
อ่ะ
และขณะนี้
อุ้ย
เรากำลังทำการสุ่มไปถึงผู้ฟังที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาคือเราถ่ายทอดไปทั่วโลกจริงๆตอนนี้มีคนขอเพลงอะไรมาเปกกี้
ครับ
I wanna close my eye
เอออยากหลับตานั่นเอง
ฉันอยากหลับตา
<laughs> โอ้ย
อยากหลับตา คือเนื่องจากว่าผู้ชมที่นี่เนี่ยไม่มีใครขอเพลงขึ้นมาเราเลยจะต้องแบบว่าสุ่มแรนดอมจากทั่วโลกกว่าเจ็ดร้อยประเทศทั่วโลก
ครับ อ่า ครับ
เราได้ผู้ฟังจากปาปัวนิวกินีและจิบูตี มาขอเพลงกับเรา
จิบูตีอยู่ที่ไหนนะเธอ
จิบูตีเป็นประเทศฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออประเทศอะไรอ่ะ
มีมีจริงมีจริง
ว่าหมู่เกาะอูกันดาอะไรประมาณนั้นใช่ไหมที่ฟังกัน
ใช่ ได้ผู้ฟังจากหมู่เกาะกาลาปากอส
โอ้โห สงสัยจะมีแต่กิ้งก่าเปิดฟังกันนะประมาณนั้น
สำหรับเพลงนี้ I wanna I wanna close my eye
อ่า
Eyes ต้องแบบมี
Eyes อ่
eyes
เออถ้า eye นะก็
า
close ข้างเดียวละ
อ่ะขอ
I wanna close my eye หรือเรียกได้ว่าเพลงหลับตาซังนั่นเอง จ้ะ
เพราะว่าหลับข้างเดียว
หลับข้างเดียว
ชอบพี่เขาหัวเราะอ่ะ <laughs> พี่เขาแบบเหมือนหัวเราะกั้นนะแต่แบบไม่ไหวแล้ว
<laughs> คุณพี่หัวเราะได้เลยจริงๆพี่จะหัวเราะร่างร่างบูมก็ได้
อยากจะให้ทุกคนแบบมานั่งกันตรงข้างหน้าอย่างเงี้ยนะคะ เขาหล
โอ้คงไม่ได้หรอกมั้ง
ร้อน และเข้าใจดีน้องขอเพลงไหมจ๊ะ ไม่งั้นพี่
ไหนเธอเธอคุยกับใครน่ะฉันมองไม่เห็นน่ะ
ไม่งั้นพี่ น้องออกมาลูกออกมาเพื่อที่จะให้เพื่อนพี่ได้เห็น
เฮ้ยหน้าตาน่ารักนะเนี่ย
เหมือนสาวญี่ปุ่น
พูดไทยได้ไหมคะ <laughs> พูดไทยได้ไหมคะ เธอระวังนะน้องเขาขอเพลงเดี๋ยวเขาดูหน้าตาพวกเรา
มากับเพื่อนใช่ไหมออกมาทั้งสองคน
อ่า
ออกมาโชว์ตัวตรงกลางหน่อยนี
ขอเสียงปรบ่มือให้กับแฟนเพลงจากปาปัวนิวกินีและจิบูตีของเราด้วย
โอ้โหทั้งประเทศนี้
อามาจ้ะ
ทั้งประเทศนี้สุดขนาดนี้
มากับเพื่อน พี่จะให้สิทธิ์ในการที่น้องสบตาพี่ในการขอเพลงนะจ๊ะ
คือว่าอะไร อ่า ครับ
สบตาก่อนแล้วมองมองตาพี่เขามองมองตาเข้าไป
ด้วยด้วย ด้วยความที่ว่าพื้นที่สีเขียวนี้มีอาคมซ่อนอยู่พี่ออกไปกว่านี้ไม่ได้แล้วดูขยับมาใกล้ๆพี่นิดหนึ่งลูก
อ่า
ขอเพลงอะไรจ๊ะ
ขอเพลงอายค่ะ
ขอเพลงอายเพลงตานะเหรอ
โอโอเคครับผมจัดให้เลยครับ
อ๋อสิงโตตกลงเพลงอายหรือเพลงสิงโตคะ อ๋อเพลงอายของสิงโตพี่กวนตีนหนูละคะพี่จะร้องหรือไม่ร้องโอเคเพลงอายของสิงโต
พี่ทำงานไม่ได้นะครับผม
ได้ค่ะอยู่ฟังด้วยนะลูก
อ่า
น้องอยู่ฟังตรงนี้ค่ะตรงยืนยืนยืนข้างหน้าตรงนี้
โอ้
มายืนน้องอย่าบังน้องอย่าบังกล้องพี่พี่ตั้งกล้องอยู่น้องมายืนตรงนี้น้องมายืนตรงนี้
มันร้อน มันร้อนไหมนะร้อนนะน่ะ
คือข้อจำกัดสำหรับวงนี้เยอะเหลือเกิน
<laughs> กฎกฎของเราคือถ้าขอเพลงแล้วต้องให้เบอร์ด้วย
อุ้ย
ไอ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 
โอ้บอกโมเมนบอก
ป่ะ
กฎนี้ไม่อนุมัตินะคะถ้าไม่ใช่ผู้ชาย
อ้าวเหรอครับโอเคครับ โอ้ ถุย
จะจะจะ โอ้โอ้ ให้ผู้หญิงหรือให้กระเทยร้องดี ท้องทะเลสองฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม เดี๋ยวบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้งเพราะฉันเขินและกลัวที่จะพูดไป หากว่าคืนนี้ผ่านไปเก็บความรักไว้อย่างนั้นก็คงไม่รู้ว่าใจตรงกัน โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้นอยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รัก เธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้น ที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ ไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอ และฉันก็อาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเธอเข้าใจ น้องเขาเข้าใจ หากเธอก็รัก เธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอายก็พอ โอ้โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ ไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอ และฉันก็อายเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ เธอเข้าใจ โอ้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  เป็นอันเข้าใจ
ขอบคุณค่ะ มานี่ก่อน
Thank you เนื่องจากว่าเป็นผู้กล้าสองคนแรกฉันด้านหน้าเวทีน้องก็จะงงไหนคะเวทีเนี่ยแหละเวทีมาลูก
นี่แหละค่ะเวที
มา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 
น้องรับของจากพี่บูมแล้วน้องก็ถ่ายรูปพี่บูมด้วย
ครับอย่าลืม
เอ๊ะ ยังไง
อย่าลืม
<laughs> เอ๊ะ
เอา
ทิ้ง
ยังไง
เนื่องจากว่าเป็นผู้กล้านะจ๊ะพี่พวกพี่มีขนมให้แบ่งกันกิน
อ่า
คนละเม็ดจ้ะรอเล่นหนึ่งกล่องนี้ไปแบ่งกับเพื่อนเดี๋ยวชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรลูก
ชื่อทรายค่ะ
น้องทรายและ
น้องทราย
ส้มติว
ส้มติวอุ๊ยเธอมีคุณสมบัติเป็น
ส้มติ้ว
เอ็มซี
ใช่
ได้
ใช่เลยเป๊ะ
ชื่อ
ส้มติ้ว
ชื่อ ส้มติวอ่ะ
อ่า
อะไรนะพี่ส้มส้มติ้ว
ส้มติว
เดี๋ยวเจอน้องอาร์มส้มต่อน
ตอนใหญ่ด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอไปน้องทรายไปด้วยจะได้แท็กรูปใน
อุ๊ย
Facebook นะฮะ
น้องทรายแท็กรูปให้พวกพี่ด้วยนะที่
เหรอ
facebook dot com นะคะ
อ่า
slash sister and brother band นะจ๊ะ
ครับ
จ้ะฝากด้วยนะไปแท็กไปแท็กในซืนวานก็ได้
หรือ หรือจะเข้าเข้า Facebook แล้วก็เขียนว่า T O N N A M ก็ได้แล้ว
หรือ
เฟซพี่เอง
ได้ก็ได้
ขอบคุณมากจ้ะบ๊ายบาย
โอ้ย
และ
อ่ะขอบคุณมากครับ
ใครคือผู้โชคดีคนต่อไป ดูเขายุ่งกับโทรศัพท์นะเป๊กกี้ ฮัลโหล อ่ะ มีสาวสวยสองท่านเดินมาถือแท็บเล็ต น้องถ้าจะขว้างแท็บเล็ตทิ้งนะเธอ หนูลูกเสื้อสีน้ำเงิน สะพายกระเป๋าสีน้ำตาลใบนั้น หนูนั่นแหละจ้ะชัดเจนที่สุดแล้วเหลือแค่พี่จะเอาสำมะโนครัวหนูมาบอกว่าหนูเป็นใครเอาออกมาลูกสองคน ใช้คำศัพท์เชยมากเลยเหรอสำมะโนครัวน่ะ
สำนกเหรอ
ทะเบียนบ้านก็พอ ออกมาจ้ะ พี่เนื่องจากพี่เห็นว่าพวกน้องๆดูสดใส เคยเจอพวกพี่ๆไหมจ๊ะ เฮ้ยได้ดูหรือเปล่ารายการคนอวดผีน่ะ ช่วงล่าท้าผี
อ่า
พี่เองน่ะ มา
ช่วงล่าท้าหมีเลยเนี่ย
สัมภาษณ์เอาเพื่อนจ๊ะอย่าไม่รู้จักกันตอนนี้เธอเดินมาด้วยกัน เพ็กกี้เดี๋ยวเธอต้องสัมภาษณ์คนลายสกอตน่ะ
อ่า
ชื่ออะไรลูก
แมงปอค่ะ
น้องชื่ออะไร
แมงปอแมงปอชนทิชา ไม่ใช่ และ
น้องชื่ออะไรคะ
ขนาด
อุ้ยเธอเห็นหน้าน้องเขามองฉันปะ <laughs> ฉันกลัวเขาน่ะฉันบอกเลย เธอเห็นใช่ไหม น้องแยมค่ะ โอเคน้องแยม
น้องแยมและ
น้องอย่ามองพี่ด้วยหางตาน้องหันหน้ามองพี่ตรงๆโอเคเอออย่างนั้นแหละ
น้องแยมและน้องแมงปอ
<laughs> พี่กลัว
อ่ะ และเนื่องจากว่าวง Sister and Brother ของเรา
ใช่ค่ะ
ไม่รู้จะเล่นเพลงอะไรไม่ใช่วันนี้
ถ่ายรูปก่อนละกันเห็นกล้องมา
ถ่ายรูป น้องเป็นผู้โชคดี
ไม่ได้เลยเห็นกล้องไม่ได้
ให้น้องแมงปอขอฟังเพลงได้ อยากฟังเพลงอะไรจ๊ะ
น้อง
น้องบอกว่าหนูไม่อยากฟังอะไรเลยค่ะ
หนูก็เดินของหนูอยู่ดีๆพี่เรียกหนูเข้ามาทำไมอะ
ทำไมพี่ทำของหนูแบบนี้ นึกอยากฟังเพลงอะไรไหมลูก ไม่เลยเหรอ
นี่ในขณะที่ถามน้องน้องแมงปอน้องแยมเปิดเน็ตหาแล้วนะ
อะไรนะลูก แล้วแต่หนูหนูอยากฟังเพลงอะไรแต่พวกพี่จะเล่นให้
ข่าว
เพลงข่าว
ฮะ
ข่าวของใครครับ
ของใคร
ช่องไหนคะ
Sister Day
ช่อง
โอ้ Yesterday เอาแล้วไง
Yesterday เป็นไงล่ะ
อ่า
อีบูมมึงท้าทายดีนัก
นั่นแหละ
ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงซะแล้ว
เออ ไป
เล่นได้ไหมล่ะทีเนี้ย
ไปบอกเขาขอแล้วไหมนะ
พี่ขอใช้ตัวช่วยเป็นน้องแยมขอใหม่ค่ะลูก
อ่ะน้องแยมคะเพื่อนได้ให้ตัวช่วยของน้องมาแล้ว
น้องแยม
น้องขอเพลงอะไรดีคะ
คนที่เธอไม่ควรเผยใจค่ะ
ที่เธอไม่ควรเพ้อใจ
หนักเลย
วงเดียวกันปะลูก
ผมบอกพี่แล้ว
วง Yesterday ปะคะ โตโน่
โอ้โห
ผมบอกพี่แล้วไง
โตโน่ที่เป็นแฟนแตงโมเนี่ยนะ
อ่า
และ พี่มีเรื่องดีอยากจะบอกพี่เด็ดแจ้งกติกาน้องใหม่ด้วย
อ่า
อ่ะพี่เดชแจ้งกติกาน้องไปค่ะ
กติกาในการขอเพลงของพวกเรานะครับอ่าก็คือ น้องน้องเคยแบบได้ยินพ่อแม่หรือว่าใครรอบตัวเคยเล่นหวยไหม เคยไหม
เล่นหวยอ่ะ
เล่นหวยอะไรอ่า
อ๋อ
น้องบอกหนูเล่นเองหนูเล่น
เวลา เวลาเล่นหวยเขาแทงกันกี่ตัวน้องสิบยี่สิบตัวใช่ไหมครับ
เออ
ขอเพลงกับเราก็เหมือนอย่างนั้นเหมือนกันเลย <laughs> จะมีสักเพลงหนึ่งจะถูกอะไรประมาณนี้
ต้องขอหลายๆเพลงอ่ะลูกเป็นไงล่ะเรียกกูมา
อ่า เอ้าไม่ไม่มันเป็นเหมือนกัน
ที่ที่น้องขอมามันเป็นแค่สองเพลงเท่านั้น
ใช่
น้องยังมีอีกประมาณยี่สิบเพลงที่น้องมีโอกาสจะขอได้ไหมอะคิดคิด
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คิด ขอ
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้อง
ขอใหม่ ในขณะนี้เปิดเน็ตดูละ
คิดก่อน
เปิดซิเพลงอะไรที่เขาฮิตฮิตกันร้องกันบ่อยๆอะ
โอ้โห เอางี้กันเลยเอางี้เดี๋ยวเราสักเพลงให้น้องเขาคิดก่อน
หรือว่าเราจะให้น้องเขาเลือกจากสมุดเพลงของเราล่ะ
ไม่ไม่เราต้องให้น้องใช้ความสามารถอย่าอย่ามองอย่ามอง I don't wanna close my eye
โอ้โห อ่าอ่าเอามาเพลงนี้
แมงปออยากฟังเพลงอะไรลูก
อยากหลับตา
น้องเขาเครียดจริงๆนะ เอางี้พี่ให้โอกาส
เราบอกว่าก็หนูขอพี่แล้วพี่เล่นไม่ได้
พี่ให้โอกาสหนึ่งเพลงในการที่น้องเขาเปิดหาจริงเว้ย
โอเค
พี่พี่ร้องเพลงนี้ให้ฟังก่อนนะ แล้วก็ให้โอกาสไปหาเพลงมา